ครับ วันนี้เชิญพบกับกองทัพรถยางลบกันดีกว่า เรียนเชิญนะครับ กับ UNICEF Thailand นะครับ มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือจะสแกน QR code นี้เลยก็ยังได้นะครับ หรือจะสแกน QR code นี้แอดเข้า Line Official UNICEF Donation สแกนนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ร่วมบริจาคสนับสนุนช่วยค่าอาหาร ช่วยค่ายา และช่วยค่าการศึกษาของเด็กๆ ที่ประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นความอดอยากก็ดีนะครับ การสงครามก็ดีนะครับ ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ยูนิเซฟไปทั่วโลก ขอบคุณนะครับ เชิญทุกท่านพบกับรถยางลบได้เลยครับ เหล่านี้คือรถยางลบนะครับ รถยางเนาะ เหมาะสำหรับเด็ก ๆ จะมานั่งเคี้ยวก็ได้นะ แต่แนะนำว่าอย่ากลืนนะครับ กลืนเข้าไปแล้วติดคอแน่นอน นี่คือรถที่เป็นยางนะครับ เด็กกัดก็ไม่เป็นไร แต่อย่ากัดล้อนะฮะ ให้กัดตัวยางเนาะ ถ้ากัดตัวยางจะไม่เป็นไร ถ้ากัดตัวถังไม่เป็นไร ถ้ากัดล้อน่าจะเจ็บพอสมควรนะฮะ เป็นรถที่สวยงามนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกันด้วยฉากใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ อันนี้เป็นรถที่ทำจากยางนะฮะ ล้อวิ่งได้ทุกคันนะครับ เรียนว่าล้อวิ่งได้ทุกคันนะครับ สวยงามมาก เป็นยางนะครับ เป็นยาง จะมีที่สมบูรณ์ก็คือมีรถไปรษณีย์นะครับ รถไปรษณีย์จะสมบูรณ์เพราะไม่มีอะไรงอกขึ้นมา ส่วนรถดับเพลิงนะครับ หรือ อปพร หรือกู้ภัยนะฮะ ก็บันไดหายเนาะ แล้วก็รถยกดัมเปอร์ก็ที่เครนก็หายไปนะครับ รถเครนก็เครนหาย ดังนั้นคันที่สมบูรณ์ที่สุดน่าจะหนีไม่พ้นรถไปรษณีย์นะครับ คือไม่มีอะไรเลย โล่งๆ นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะหาซื้อก็หาซื้อได้ที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็นของเล่นเด็กในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอามารีวิวให้ดูกัน สนใจสามารถหาซื้อได้นะครับ ตามตลาด หรือไม่ก็ฝากเพื่อนที่ญี่ปุ่นซื้อก็ได้นะครับ จะมีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะก็หลายปีแล้วเนาะ อันนี้นะครับเป็นรถยางนะครับ เหมือนยางลบก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่เชิง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ คือเด็กที่กัดจะไม่เจ็บปากนะครับ เป็นรถโมเดลนะ สวยดีนะฮะ คันที่เหมือนสุดน่าจะเป็นรถดับเพลิงกับรถนะ รถส่งพัสดุ ให้ส่งไปรษณีย์นะครับ ดูดีครับ ดูดี เป็นรถที่ดูดี ก็ยังยืนยันว่า รถดับเพลิงถ้าบันไดครบก็สวยนะฮะ รถส่งไปรษณีย์ถ้าเกิดว่า ก็สวยสุดเพราะว่าไม่มีอะไรแหว่งเลย ส่วนรถเครนหรือรถยก รถดัมป์นะฮะ ก็รถยกนะ ก็ยกไม่ได้เพราะว่าเครนหายนะฮะข้างหน้า โอเคทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมกันนะครับ หวังว่าเราจะมีอะไรดีๆ มาให้ท่านชมกันอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่กับสิ่งที่น่าสนใจในโอกาสหน้า วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กับ 1 กับ 2 กับ 3